โสดาบันโกลังโกละ หัวข้อเทศในวันนี้คือโสดาบันโกลังโกละ หลวงพ่อก็ เทศโสดาบัน3ระดับ เอกวิชีโกลังโกละและสัตตคตุปรมัง คือเป็นสภาวะของ คู่แรกใน4คู่แบบบุรุษคือโสดาบัน โสดาบันเนี่ยแยกเป็น3ระดับระดับของสติปัญญาของจิต ของญาณที่ได้นั้น คือมันจะต่างกัน โสดาบันโกลังโกละเนี่ยในตำราบอกว่าจะกลับมาเกิดอีกไม่เกิน3ชาติที่มนุษย์นะที่เมืองมนุษย์เนี่ยคือพอตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่ต้องเกิดกลับมาเกิด เป็นคนก่อนสามชาติ แล้วได้ปฏิบัติธรรมอยู่ใน3ชาตินั้นชาติที่3นะบรรลุธรรมชาติที่4ไม่มี จะไม่ได้กลับมาเกิดอีกก็บรรลุธรรมเรียบร้อยแล้ว นี่คือตำรา ทีนี้หลวงพ่อจะเทศสภาวะ ของใจของจิตเนี่ยที่มันเข้าไปถึงไอ้ตัวนี้ สภาวะของโกลังโกล่าเนี่ยโสดาบันโกลังโกล่าเนี่ย คือ ลักษณะการเกิดปัจจุบันหรือเกิดกรรม กรรมหนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะเกิดได้3ครั้ง ปัจจุบันจะหมุนได้แค่3ครั้งแล้วครั้งที่4ไม่มีเพราะตัดปัญญาตัดญาณเกิด ญาณปัญญาคือสภาวะของใจที่เขาเข้าถึงแล้วเนี่ยเกิดการตัด เกิดญาณขึ้นมาตัด แล้วก็ มันจบทีนี้เรื่องนั้นกรรมเรื่องนั้น ขาดไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วทุกๆเรื่องก็จะเป็นแบบนี้ในชีวิตของเขาที่มีชีวิตอยู่เนี่ย จนสมุจเฉทคือเข้าถึงขั้นอรหันต์ ก็ตรัสรู้เป็นอรหันต์ไป เนี่ยเป็นอย่างนี้ คือสภาวะ การเกิด ของเขาเนี่ยก็จะเกิดที่สังขารขันธ์ มาตั้งอยู่ที่ รูปขันธ์ นี่นะคือโกลังโกล่าเนี่ยเกิดขึ้นที่สังขารขันธ์ของขันธ์ห้าเราเนี่ย แล้วก็มาตั้งอยู่ที่ รูปขันธ์ จนครั้งสุดท้าย ของปัจจุบันคือกรรมนั้นน่ะกรรมเรื่องเดียวนั้นน่ะครั้งที่3เนี่ย จะย้ายจากสังขารขันธ์มาสัญญาเนี่ยเพราะสัญญาจะตัดหมดเลยเพราะสัญญาเนี่ยจะเป็นสัญญาธรรมชาติ แต่เขาก็ จะเกิดถึง3ครั้งก่อน แต่ครั้งที่3ตอนสุดท้ายเนี่ยจะเคลื่อนมาที่สัญญาขันธ์ เพราะสัญญาขันธ์เนี่ยจะเกิดความเป็นเองความเป็นเองคือการจำได้การจำความคิดเนี่ยจำใจที่มันเกิดขึ้นมันคิดเรื่องใดขึ้นมาได้ เนี่ยพอจำได้ปุ๊บมันตัดเลยมันวางมันปลงเองเลยคำว่าวางว่าปลงเนี่ยคือมันต้องเป็นเองนะไม่ใช่เราไปกำหนด สติหมูหมากาไก่หรือสติของขันธ์ห้าที่เรามีกันอยู่ที่เคยได้ฟังเทศฟังธรรมกันมาเนี่ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นทำไม่ได้ มันต้องเป็นของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเอง เพราะฉะนั้น โกลังโกลาเนี่ยคือกลับไปกลับมา อย่างเงี้ยคือกลับไปกลับมาคือ การ กรรมเรื่องนั้นอ่ะ มันจะเกิดขึ้น3 ครั้ง 3 ครั้งแล้วตัดกลับไปกลับมาแบบไหนล่ะ คือมันเกิดครั้งนี้แล้วมันก็ไปคิดเรื่องใหม่เรื่องนี้ยังไม่คิด ไอ้ที่มันเกิดครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาคิดใหม่เนี่ยกลับมาอีก แล้วก็คิดเรื่องอีกวันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะคิดครั้งเดียวก็ได้ต่อไปเป็นเดือนเป็นปีมันคิดขึ้นมาอีกก็ได้เรื่องนี้ แต่เรื่องนี้แหละไม่เกิน3 ครั้งปัจจุบันจะหมุนได้ไม่เกิน3 ครั้ง ปัญญาญาณแบบนี้มันก็จะทัน ก็จะตัดเลยไม่เกิดขึ้นได้อีกทีเนี้ย เพราะว่ามันเห็นแล้ว เหมือนเราเห็นขโมยกำลังเข้าบ้านเนี่ยแต่ก่อนเราไม่เห็นพอเรามาดักดูเราเห็น พอเห็นปุ๊บขโมยไม่กล้าเข้าเลย เพราะ มันก็เห็นเราเราก็เห็นมันก็กลัวเพราะว่าคนจะจ้องมาทำผิดเนี่ย พอเห็นเจ้าของเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ก็ต้องเผ่นเลยต้องหนีเนี่ยเป็นเรื่องแบบนี้นี่คือ โสดาบันโกลังโกละ สภาวะที่หลวงพ่อได้เห็น แบบนี้ ส่วนตำรานั้น ก็จะเป็นอัฏฐบัญญัติ ส่วนมาก ผู้ที่เอามาแสดงเนี่ยก็ยังเข้าไม่ถึงสภาวะยังเข้าไม่ถึงสภาวะของจิตนั้นเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว นักบวชของเราเนี่ยไม่ค่อยปฏิบัติ ก็จะอ่านเอาตามตำราสุตตะเอาตำรา การฟังการเปิดที่ดี ดูใน คอมในแท็บเล็ตแท็บโฟนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็พิจารณาตีตึกด้วยสังขารขันธ์สัญญาขันธ์จดจำ แล้วสังขารขันธ์ตีตึกก็แตกฉานออกไปบัญญัติเพิ่ม ออกไปเรื่อยๆเรียกว่าแตกฉาน จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ ก็เลย มันมีแต่ความคิด มีแต่การปรุงแต่งเป็นอัจฉริยะไปในเรื่องนั้น ก็ไม่ได้เข้าไปถึงสภาวะ ที่ใจมันรู้นะ สภาวะใจมันรู้นะไอ้ตัวนั้นแหละเรียกว่าธรรมธรรมะคือใจรู้สภาวะเรื่องนั้นเรื่องนั้นอยู่ อย่างเช่นเรื่องสภาวะของ โกลังโกละเนี่ยคือเป็นปัญญาที่มันเกิดขึ้น3 ครั้งกรรมนะแล้วก็ตัดออกไป นี่คือ โสดาบันโกลังโกละของหลวงพ่อพุทธะ ธรรมแท้ธรรมะวันนี้ขอเอวัง